สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่เรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ศรัทธา และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน พระเกจิที่เรากำลังพูดถึง คือหลวงปู่ทิม อิสริโก แห่งวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง พระอาจารย์ผู้สงบ เงียบ และลึก แต่กลับสร้างพระเครื่องที่ผู้คนทั้งประเทศตามหากันแบบไม่มีที่สิ้นสุด พระที่ว่าก็คือ พระขุนแผนผงพรายกุมาร ที่หลายคนเชื่อว่า ไม่ใช่แค่พระธรรมดา แต่มีพลังลี้ลับซ่อนอยู่ เล่ากันว่า หลวงปู่ทิมท่านใช้ผงพราย ซึ่งได้จากพิธีกรรมพิเศษ ที่รวมเอาเถ้ากระดูกเด็กตายวันเสาร์เผาวันอังคาร มาผสมกับผงวิเศษ และที่น่าทึ่งคือ แม้ท่านจะสงบนิ่ง และไม่เคยโอ้อวด แต่กลับมีลูกศิษย์บอกว่า แค่พกพระนี้ไว้ก็แคล้วคลาด มีโชค และบางคนถึงกลับรอดตายอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วคำถามคือ หลวงปู่ทิมตั้งใจให้พระองค์นั้นมีพลังแบบนั้นจริงไหม หรือคนที่บูชามีศรัทธาแรงกล้าจนเกิดพลังนั้นขึ้นมาเอง เรื่องหนึ่งที่หลายคนไม่รู้คือ หลวงปู่ทิมพูดอยู่เสมอว่า ของดีไม่จำเป็นต้องดัง แต่คนที่รู้ค่าจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ไม่ว่าคุณจะเชื่อในพรายกุมารหรือไม่ แต่อย่างหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ พระของหลวงปู่ทิมสร้างจากเมตตาและสมาธิที่บริสุทธิ์จริงๆ และนั่นอาจจะเป็นคำตอบว่าทำไมสิ่งที่ดูเหมือนแค่ผง จึงมีอิทธิพลต่อจิตใจคนได้มากขนาดนี้ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ตอนหน้าเราจะพาไปเจอกับพระเกจิที่ใครๆก็รัก พูดตรง ด่าแรง แต่แฝงธรรมะไว้ทุกคำ อี พี เจ็ด พระบ้านนอกที่ยิ่งใหญ่ทั้งแผ่นดิน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ